ครับสำหรับวัดเจดีย์เจ็ดแถวเนี่ยชื่อวัดเนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นใหม่นะครับ ตามภาษาคนไทยนะฮะที่เห็นอะไรเป็นแถวแถวมีจำนวนมากก็เรียกตามนะฮะเป็นเจ็ดเป็นเก้าอะไรตามเลขที่คิดว่าดีหรือว่าใช่แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเจ็ดแถวตามชื่อวัดนะฮะเป็นเรียกขึ้นเพื่อสัญลักษณ์เท่านั้นเองว่าเป็นลักษณะของการกำหนดชื่อเรียกนะว่ามันมีจำนวนเจดีย์ที่หลายองค์แล้วก็เป็นแถวๆนะครับความสำคัญก็คือเป็นวัดที่ตั้งอยู่เกือบจะกลางเมืองศรีสัชนาลัยแล้วก็ติดกับข้อสันนิษฐานที่ว่าด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะฮะเป็นอาจจะเป็นเขตพระราชวังเดิมเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการที่มี วัดที่สำคัญอยู่กลางเมืองแล้วก็อาจจะเป็นใกล้กับข้อสันนิษฐานว่าเป็นพระราชวังเนี่ยก็อาจจะเป็นวัดสำหรับเจ้านายก็ได้มันก็เลยโยงมาถึงข้อสันนิษฐานว่าทำไมมีเจดีย์มากมายเนี่ยก็อาจจะสร้างขึ้นอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานที่สันนิษฐานขึ้นภายหลังนะว่าอาจจะเป็นข้อสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเตรียมสำหรับบรรจุพระอัฐิของพวกเจ้านายอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ราชวงศ์ก็ได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อเจดีย์แล้วก็ความสำคัญของเจดีย์ เจ็ดแถว ในความสำคัญทางด้านรูปแบบเนี่ยเนื่องจากวัดเจดีย์เจ็ดแถวเนี่ยมันมีเจดีย์เป็นจำนวนมากนะฮะและมันมีเจดีย์ที่มีรูปแบบสำคัญหลากหลายรูปแบบดังนั้นถ้าเราจะศึกษาเรื่องรูปแบบเจดีย์ในศิลปะสุโขทัยเนี่ยมาที่เนี่ยเราจะได้ครบเกือบทุกรูปแบบเลยตั้งแต่เจดีย์ประธานที่เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะฮะหรือดอกบัวตูมเนี่ยนะฮะรวมทั้งเจดีย์ บริวารและก็เจดีย์รายเนี่ยฮะในในชุดเจดีย์บริวารเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบที่มาตั้งรายล้อมเจดีย์ประธานตั้งแต่เจดีย์ทรงพุ่มข้าวดินเองก็เป็นเจดีย์ประจำมุมเจดีย์ทรงปราสาทห้ายอด เจดีย์ที่เป็นมณฑปยอดเจดีย์แล้วก็เจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบสุโขทัยนะฮะรวมทั้งเจดีย์รายเนี่ยก็จะมีกลุ่มเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบสุโขทัยถือว่าอันนี้เป็นหลากหลายรูปแบบและเป็นเรื่องของงานช่างสุโขทัยที่คิดทดลองแล้วก็ประดิษฐ์รูปแบบเจดีย์ขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ใน แวดล้อมขององค์ประกอบของวัดที่ได้อย่างเหมาะสมครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถศึกษาเรื่องของรูปแบบเจดีย์นอกจากนั้นยังมีหลักฐานเรื่องงานจิตรกรรมงานปูนปั้นที่ยังหลงเหลือหลักฐานให้เราศึกษาอยู่ค่อนข้างมากนะครับของของวัดเจดีย์เจ็ดแถว นี่ขอเริ่มตั้งแต่เจดีย์ประธานเราจะพบว่าเจดีย์ประธานของวัดเจดีย์เจ็ดแถวเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินเรายังพบว่าที่เมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยเจดีย์เนี่ยการก่อสร้างจะใช้ศิลาแลงเป็นหลักเพราะฉะนั้นโครงสร้างของเจดีย์อะไรเนี่ยแทบจะไม่ได้ ถูกรบกวนไม่ได้มีการซ่อมหรือหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบเลยเพราะฉะนั้นมันยังรักษารูปแบบที่เป็นแบบของแท้ดั้งเดิมไว้มากที่สุด การซ่อมก็คืออาจจะเสริมความมั่นคงเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราจะศึกษารูปแบบเจดีย์เนี่ยถ้ามาที่เมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยเราจะได้ รูปแบบโครงสร้างดั้งเดิมเนี่ยมากที่สุดนะครับและยังรักษาสภาพเดิมได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาเรื่องเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เจดีย์ประธานของวัดเจดีย์เจ็ดแถวเนี่ยเป็นต้นแบบนะของแบบ พุ่มข้าวบินของสุโขทัยเพราะฉะนั้น เวลาอธิบายเนี่ยรูปแบบของเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบ หลักๆที่สำคัญก็คือฐานเขียงที่มีประมาณ สามถึงห้าชั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นแท่งสี่เหลี่ยมซ้อนกันขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะต่อด้วยฐานบัวลูกแก้วอกไก่ซึ่งขยายท้องไม้สูงแล้วก็มีลูกแก้วสองเส้นนะฮะ อยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ แล้วจะต่อด้วยส่วนกลางที่เป็นเรือนธาตุนั้นเรือนธาตุก็จะมีฐานบัวลูกฟักสองฐานอยู่ในผังเพิ่มมุมเรือนธาตุอยู่ในผังเพิ่มมุมแล้วก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือมีกลีบขนุนปรางมีซุ้มบันแถลง ที่ติดอยู่ที่เรือนธาตุนะครับแล้วก็จะต่อด้วยส่วนยอดที่มีลักษณะคล้ายดอกบัวตูมเนี่ยนะฮะเป็นทรงพุ่มแล้วก็มีรวดบัวที่เป็นเหมือนปล้องไฉนแล้วก็ปลีเป็นยอดของเจดีย์นะครับงั้น ถ้าเราวิเคราะห์รูปแบบและที่มาของเจดีย์พุ่มข้าวบินเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีที่มาของแรงบันดาลใจเนี่ยจากหลายที่เช่นส่วนฐานเนี่ยก็จะเป็นน่าจะมาจาก ทางศิลปะล้านนาหรือผู้กามที่มาดัดแปลงก็คือ บัวคว่ำบัวหงายที่มีลูกแก้วอกไก่สองเส้นเนี่ยเป็นเรื่องของล้านนานะฮะแล้วก็ส่วนเรือนเนี่ยส่วนเรือนธาตุเนี่ยก็น่าจะลดรูปแบบมาจากปราสาทขอมเพราะมันมันมีเรื่องของกลีบขนุนและบันแถลงเนี่ยติดมาหนึ่งชั้นนะฮะส่วนยอดเนี่ยเขาตีความว่า น่าจะพัฒนาหรือลดรูปมาจาก เจดีย์ในศิลปะผู้กามนะฮะเป็นเจดีย์ทรงระฆังที่ ไม่มีบัลลังก์นะฮะ แล้วก็จะมีป้องไฉนและปลีเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือพัฒนาการทางด้านรูปแบบของเจดีย์พุ่มกบินเนี่ยน่าจะมาจากอิทธิพลทางศิลปะของล้านนาปนกับเขมรปนกับพุกามแล้วก็พัฒนาเป็นรูปแบบเฉพาะเพราะฉะนั้นการที่มันสูงชะลูดเนี่ยก็คือช่างสุโขทัยได้เพิ่มส่วนฐานให้มันสูงขึ้นก็คือฐานเขียงหลายชั้นมันทำให้เจดีย์พุ่มขบินเนี่ยสูงชะลูดขึ้นไปก็กลายเป็นรูปแบบเฉพาะของศิลปะที่เกิดขึ้นในสุโขทัยที่ที่อื่นไม่มีแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่ชอบนำมาใช้เป็นเจดีย์ประธานโดยเฉพาะวัดที่มีขนาดใหญ่วัดที่เป็นมหาธาตุประจำเมืองอของ ขอบเขตของสุโขทัยเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเป็นประธานนะฮะแล้วก็จะมีเจดีย์บริวารที่เป็นเจดีย์อื่นๆมาประกอบนั้นแสดงว่าช่างสุโขทัยเขาน่าจะภูมิใจในผลงานนวัตกรรมของเขาเนี่ยมากๆจึงสร้างรูปแบบนี้ขึ้นและเป็นรูปแบบที่นิยมในขณะเดียวกันพอหมดยุคสุโขทัยไอ้เจดีย์ทรงนี้ก็หายไปพร้อมกับ <laughs> ศิลปะสุโขทัยนะอาจจะไปมีอิทธิพลทางเหนืออยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองไปไม่ถึงอยุธยานะฮะก็อยู่แค่เมืองสรรบุรีนะครับนี่คือรูปแบบและความสำคัญของเจดีย์ทรงพุ่มขบินหรือทรงยอดดอกบัวตูมนะครับ ทีนี้รูปแบบของเจดีย์บริวารนะฮะที่บอกแล้วมีความสำคัญและมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยก็ช่างสุโขทัยไปเลือกหยิบเอามาใช้นะฮะ องค์สำคัญที่สุดก็คือ เจดีย์ประจำมุม ที่เป็นเจดีย์ทรงปราสาทห้ายอดนะฮะอันนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางเหนือในศิลปะล้านนาซึ่งลดรูปมาจากเจดีย์วิหารหรือเจติยวิหารในศิลปะพุกามนะฮะก็มาเกิดขึ้นในล้านนาระยะแรกแล้วสุโขทัยเนี่ยคงไปยืมเข้ามาใช้นะฮะก็จะพบแค่สองแห่งเท่านั้นเองก็คือที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวแห่งนี้กับที่วัดมหาธาตุที่สุโขทัยแล้วก็เป็นเจดีย์ประจำมุมเท่านั้นเองเป็นเจดีย์บริวารก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ จึงมีแค่สองแห่งแล้วหลังจากนั้นก็เจดีย์ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นรูปแบบที่นิยมนะฮะทีนี้เราดูว่าเป็นลักษณะของศิลปะ พุกามเนี่ยอิทธิพลพุกามเนี่ยดูง่ายๆก็คือ ส่วนเรือนธาตุและก็ส่วนยอดที่เป็นเจดีย์เนี่ยนะฮะส่วนเรือนธาตุเนี่ยยังมีลักษณะของเรือนที่เป็นเรือนสี่เหลี่ยมไม่ได้เพิ่มมุมย่อมุมนะฮะยังมีเรื่องของร่องรอยของเสาติดผนังมีการประดับกาบบนกาบล่างประจำยามอกแบบศิลปะพุกามนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือซุ้มเนี่ยนะฮะจะมีซุ้มที่มีลักษณะหนึ่งที่ใบละกาเนี่ยตั้งตรงสูงขึ้นไป คล้ายฝักเพกาเราเลยเรียกว่าซุ้มฝักเพกาหรือซุ้มเคล็กในศิลปะพม่าเขาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะที่มาจากทางพุกามนะฮะ อย่างที่สองก็คือเรื่องของสถูปิกะที่มุมทั้งสี่เนี่ยอันนี้มาจากทางพุกามแน่ๆเพราะว่าในศิลปะพุกามชอบทำหลังคาซ้อนชั้นและแต่ละชั้นเนี่ยก็จะประดับ สถูปจำลองที่มุมที่มุมในแต่ละชั้นที่เราเรียกว่าสถูปิกะอันนี้ก็ติดมานะฮะ ส่วนองค์ระฆังก็เป็นพุกามเหมือนกันนะฮะข้อสังเกตง่ายๆขององค์ระฆังที่เป็นแบบพุกามก็คือเป็นเจดีย์ทรงระฆังที่ไม่มีบัลลังก์แล้วก็ชอบทำลวดลายประดับเช่นลายประดับที่คาดคาดที่องค์ระฆังส่วนกลางเราเรียกว่ารัดอกองค์ระฆังแล้วก็มีประดับดอกไม้สี่กลีบอะไรพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องของศิลปะพุกามนะฮะ โดยรูปแบบเนี่ยเป็นอิทธิพลพุกามแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ยังมีร่องรอยของอิทธิพลเขมรที่นิยมอยู่ในศิลปะสุโขทัยก็คือฐานที่นี่ยังใช้ฐานบัวลูกฟักอยู่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของศิลปะเขมรและฐานฐานของเจดีย์พวกทรงปราสาทยอดในสุโขทัยทั้งหมดเนี่ยยังใช้ฐานบัวลูกฟักแบบเขมรอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของช่างที่ยังยังติดอยู่นะครับ มาถึงเจดีย์รูปแบบอื่นๆที่นี่นะฮะ นอกจากเจดีย์พุ่มขบินที่เป็นประธานเจดีย์ประจำมุมที่เป็นปราสาทห้ายอดยังมีเจดีย์รูปแบบพิเศษอยู่ก็คือเจดีย์ที่เป็นเจดีย์ประจำด้านทิศ ตะวันตกเนี่ยนะฮะของเจดีย์ประธานนะฮะอันนั้นเป็นเรื่องของมณฑปแล้ว โครงสร้างเนี่ยเป็นมณฑปเพราะว่าเป็นอาคารสี่เหลี่ยมมีหลังคาล่ามีหลังคาทรงโรงเนี่ยแล้วเราเราสามารถเข้าไปข้างในได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของมณฑปแต่เป็นมณฑปพิเศษที่ว่ามียอดเหนือหลังคาเนี่ยมีเจดีย์เราเรียกมณฑปยอดเจดีย์หรือเจดีย์เจดีย์ยอดมณฑปก็ว่าได้นะฮะก็จะมีงานประดับข้างบนเป็นเจดีย์แล้วก็ตามมุมแต่ละมุมตามด้านแต่ละด้านหรือยอดของหลังคาเนี่ยก็ประดับเจดีย์ไปด้วยเป็นเจดีย์จำลองเล็กๆที่เราเรียกว่าสถูปิกะรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบเอ็ดยอดเราเลยเรียกว่าเจดีย์สิบเอ็ดยอดนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปแบบพิเศษพิเศษนอกจากนั้นก็คือในมณฑปเนี่ยในอาคารหลังนี้ยังมีงานจิตรกรรมฝาผนังภายในซึ่งอาจจะเหลืออยู่เพียงสองแห่งของเมืองศรีสัชนาลัยนะก็คือองค์นี้องค์แล้วก็องค์ทางด้านทิศใต้อีกองค์หนึ่งที่มีงานจิตรกรรมฝาผนังเหลืออยู่นะฮะแนวความคิดเรื่องการทำมณฑปยอดเจดีย์ก็ดีหรือจิตรกรรมที่เขียนนะฮะเป็นเรื่องของพระอดีตพุทธเจ้าพวกนี้เป็นเรื่องของอิทธิพลที่ได้มาจากศิลปะพุกามนะฮะก็โชคดีที่ยังเหลือหลักฐานอยู่นะฮะให้ให้ศึกษานะครับ หรือเจดีย์องค์อื่นๆนอกเหนือจากสามองค์ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยที่เป็นแถวทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของเจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบสุโขทัยทั้งหมดนะครับหลักๆของเจดีย์ปราสาทยอดแบบสุโขทัยก็คือจะมีฐานบัวลูกฟักมีเรือนธาตุแล้วส่วนข้างบนเนี่ยนะฮะก็จะมีเรือนชั้นซ้อนอยู่ประมาณสักสองถึงสี่ชั้น เรือนชั้นซ้อนในที่นี้ก็คือจะเป็นอิทธิพลเขมรนะฮะก็จะมีมีเรือนมีการประดับกลีบขนุนในแต่ละชั้นแล้วก็มีซุ้มบันแถลงแปะติดอยู่ แล้วส่วนบนเนี่ยจึงเป็นเจดีย์นะฮะเจดีย์ก็จะมีหลายรูปแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังทรงพุ่มข้าวบินอะไรก็ได้ที่เอามาตั้งอยู่บนเรือนชั้นซ้อน เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของช่างสุโขทัยที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นนะฮะแนวความคิดเรื่องการทำเรือนและมียอดเป็นเจดีย์เนี่ยคือเรื่องของพุกามส่วนแนวความคิดเรื่องการทำเรือนและมีเรือนชั้นซ้อนเนี่ยเป็นเรื่องของเขมรเพราะฉะนั้นสร้างสุโขทัยก็เอาแนวความคิดของทั้งเขมรและพุกามเนี่ยเอามาปนกัน เพราะฉะนั้นเจดีย์รูปแบบนี้ข้อสังเกตง่ายๆก็คือสังเกตว่ามันมีเรือนชั้นซ้อนที่แทรกเข้ามาถ้าเป็นพุกามแท้ๆเนี่ยมันจะไม่มีเรือนชั้นซ้อนตัวนี้นะฮะ